เฮ้ยน้องนะครับคนที่มีรายชื่อนะครับสิบเอ็ดตัวแรกนะครับไปหาหมอได้เลยนะครับพี่ไกด์นะครับโอเคไปเร็ว นะครับไปเลยครับไปเลยไปเลย
หาหมอที่ไหน
เอาฟังเฮ้ยฟังโอเคครับวันนี้นะวันนี้เรานะครับก็คือนะครับเรามาแข่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นระบบ สี่ สาม สาม นะครับน้องซึ่งนะครับหลังยืนเชฟ สี่ สาม สาม แบบนี้นะ ส่วนนะครับ แบบนี้นะครับโอเคไหมสิ่งสำคัญมากก็คืออะไรรู้ไหมอ่าเราเล่นนะครับรับแล้วโต้กลับเพราะฉะนั้น ก็คือเองต้องมีความอดทนมากๆแล้วใช้วิธีการในการโต้กลับนะครับตัว key man คือนะครับส่วนหน้าคือไหมนะครับกับใคร ก๊อฟกับอาเจนเพราะฉะนั้นนะครับเองต้อง control ได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเองจะเดินนะครับเดินหาแบบเนี้ยนะครับเองต้องเช็คนะครับตัวหลังด้วย half ตัว key man ตรงกลาง สิ่งสำคัญมากเองอย่าหลุดเด็ดขาดเพราะว่าเขามีวิธีการเล่นของเราอยู่แล้วคืออะไร นะครับก็คือนะครับทั้งออดด้วยคำพูดแล้วอะไรเตะ ก็คือเองต้องมีความอดทนนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็อะไรเฮ้ยน้องๆนะครับเราฝึกซ้อมมาเพื่อนะครับเจอแมตช์นี้ เองอย่าปล่อยทุกบอลเองต้องเน้นทุกบอลเองต้องลงไปไล่เองต้องลงไปสู้โอเคไหมครับ ทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นกันได้หมดนะครับอยู่ที่พวกเองนะครับเป็นคนกำหนดโอเคไหมครับ สู้ไม่สู้สู้ โอเคครับ เองดูนะเมื่อได้เป็นเกมรุกในทีมด้วยกันเองต้องเก็บ second ball บอลสองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเขา เตะไปปุ๊บบอลสองเด้งมาเองไม่ต้องเคลี เยอะเลยเองมีหน้าที่ลดสกอร์แล้วก็ค่อยเซตกลับมาส่วนส่วนถ้าเป็นถ้าเป็น เกมรับ เองมีหน้าที่นะครับเก็บบอลสองแต่เรานะครับจะยืนคู่กันเห็นไหม นะยืนคู่กัน ส่วน attack ใน เตะมุมเตะมุมเหมือนกันเลยเองมีหน้าที่เล่นตรงกลางมิดฟิลด์เก็บกวาด บอลสองให้ได้ทำยังไงได้ทำตามที่เราสี่สิบห้านาที โอเคไหมพยายามต้องตั้งก่อนเองใส่ให้สุดนะเฮ้ยนะครับเองไม่ต้องกังวลเองมีเท่าไหร่แล้วเองใส่เลยเพราะฉะนั้นทุกลูก เองต้องเพิ่มความละเอียดแล้วอะไรสำคัญแหนมนะครับเองต้องมีสมาธิกับเกมเยอะๆนะครับอย่าลงทุนเขาโอเคไหมครับน้องโอเคนะ
ทุกคนหลับตานะครับทุกคนหลับตาจำที่เราฝึกมาได้ใช่ไหมทำสมาธิให้ดีนะครับโอเคทุกคนหายใจออกผ่านปากครับผมหายใจออก หายใจเข้าลึกๆท้องค่อยๆป่องออก หายใจออก relax นะครับ relax อยู่ชิลหายใจเข้าลึกๆท้องค่อยๆป่องออก หายใจออก ท้องแฟบลงทิ้งตัวลงมาโอเคน้องทุกคนโฟกัสนะครับเดี๋ยวออกไปเราทำให้เต็มที่นะครับโอเค
ใครตื่นเต้นเห็นเพื่อนแบบไม่มีสมาธิแล้วบอกเพื่อนหายใจหายใจหายใจที่อาจารย์ปาเคยบอกจำได้ไหมครับ ทีนี้ที่อยากจะฝากเราเรื่องสุดท้ายก็คือลงไปเล่นให้เต็มที่เล่นให้มีความสุขและก็สนุกที่สุดมีความสุขที่เล่นที่สวนกุหลาบและก็สนุกไปกับการที่เล่นกับเพื่อนทุกคนในห้องนี้ ทุกคนทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
พี่มั่นใจว่าพวกเราทำได้เว้ยสตาฟโค้ชทีมงานกองเชียร์ทุกคนเชื่อมั่นว่าเราทำได้ เราเชื่อมั่นไหมว่าตัวเองทำได้อะ
เชื่อมั่นครับ
เชื่อมั่นไหมตัวเองทำได้อะ
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นไหมเพื่อนทำได้
เชื่อมั่นครับ
เดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวพี่ให้วอยหนึ่งสองสามเราส่งกุหลาบสู้พอส่งกุหลาบสู้ปุ๊บเราแปะมือส่งกำลังเหมือนที่อาจารย์ปาเคยสอนจำได้ไหม เออพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อม พร้อมเราก็ไปใส่แม่งเลยเอาบอย
เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสาม
ไปไปไปส่งส่งมาเลยมามา เอาไปเอาไป เอาเลยเอาเลยมามา มา ส่งพลังหน่อยส่งพลังหน่อยมามา
คุณครูสอนร้อยสอง รายงานผู้เล่นทีม
สู้หน่อยสู้หน่อยพร้อมนะพร้อมหน่อยพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลยกระตุ้นตัวเองเลยกระตุ้นตัวเองหน่อย ขึ้นหน่อยขึ้นขึ้นหน่อยเอานะลงไปไล่นะ
ผลการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับผลปรากฏว่าทีมโรงเรียนโคกสุรินทร์
มันตัวเนี้ยมันไม่สามารถเคลื่อนเคลื่อนออกไปได้หมดแล้ว
เพราะ จะมีประโยชน์ด้านข้ามมากกว่ามันชอบตรงนั้น ตรงเนี้ยมันรูปร่างด้วยถ่ายนายมันเก็บได้ไง เป้าอ่ะไอ้นายมันไปตัวเป้ามันได้อยู่อ่ะ
ลองคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยลองดูว่า ไหนเขาต้องปรับถูกไหมเนาะ มันดีแล้วพี่ถ้าเองมีโอกาสเยอะมากเลยนะครับเองต้องนะครับความละเอียดในการออกบอลจ่ายบอลถูกป่ะเห็นไหมเฮ้ยนะครับหนึ่งสองสามนะครับสามโอกาสเน้นๆที่เราจะมีโอกาสยิงประตูได้เพราะฉะนั้นนะครับอยู่ที่พวกเองเว้ยเห็นไหมนะครับเขากลัวพวกเองเห็นไหม โอเคป่ะ เราเพราะฉะนั้นเฮ้ยนะครับเราต้องนะครับมีความมั่นใจนะครับมีความละเอียดนะครับช่วยกันเล่นหน่อยตรงกลางแหนมแหนมเองต้องมีสมาธิ
ไม่ช้ำนะไอ้
โอเคไหมโอเคนะ
ถูกไหมครับแต่พอมึงขึ้นไปแล้วมึงไม่ชัวร์ มึงเลยเหนื่อย โอเคไหมเพราะฉะนั้นขึ้นสองมึงดูดีๆโอเคไหมครับมันมีโอกาสกลายเป็นอะไรมึงตีตั๋วฟรี โอเคไหมเพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยขึ้นไปในบล็อกโอเคไหมครับพยายามจบให้ได้ตัวหลังอ่ะเองจะได้อ่าน intercept ได้ โอเคป่ะแต่พอมันเกิดภาพแบบเนี้ยมันไม่มีตัวเดินพอไม่มีตัวเดินเองก็โดนเขาแกะตลอด
มันโดนโดนเจาะฝั่งเนี้ยบ่อยฉะนั้นเออต้องโลไอ้ไอ้ฮอนก็ต้องโลไอ้ท็อปก็ต้องโลแล้วจังหวะโลตรงเนี้ย
จำไว้เลยนะถ้ามันแกะมาได้เมื่อไหร่ไอ้ท็อปมึงเตรียมอ่านเลยเพราะมันสวิตช์ แล้วโดนบ่อยมากลูกเนี้ยเพราะมาดอกมาหลังเขาตามแล้วให้มิดฟิลด์หรือปีกอีกตัวนึงอ่ะพุ่งไป ถ้ามึงพุ่งกันไปหมดเราได้แค่หน้าเดียวคือเตะหลังลายจบไปวัดวิ่งแข่งไม่มีมิติอื่นเลย นะสำหรับพี่แค่แค่นี้เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเองไม่ต้องกังวลเองมีเท่าไหร่นะครับเองใส่เลยเพราะฉะนั้นทุกลูกเองต้องเพิ่มความละเอียดแล้วอะไรสำคัญแหนมนะครับเองต้องมีสมาธิกับเกมเยอะๆนะครับอย่าลงกลเขาโอเคไหมครับน้องโอเคนะ
เราเป็นตัวแทนของคนสวนกุหลาบ นะน้ำใจต้องเกินร้อยอย่าไปบอกใจต้องไม่ต้องสองร้อยอ่ะไม่บอกอีกสี่ห้านาที เอานะ สู้นะ โอเคโชคดีโชคดีโชคดีครับ
ใจเดี๋ยวเราสู้นะสู้นะเอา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 นะ
เฮ้ยเอาเลยสู้สุดท้ายแล้วใส่แม่สุดไปเลย
ไอ้ไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไปไปไป
<laughs>
และสำหรับในคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพบกับทีมโรงเรียน
พวกเองนะครับถึงแพ้นะครับแต่พวกเองนะครับทำดีมากๆแล้วน้องนะครับเราลองนึกถึงเราซ้อมดินะครับกลับไปซ้อมใหม่โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราซ้อมให้หนักกว่าเดิม โอเคไหมครับนั่ง ยิ้มหน่อยเออ มันแล้ว ทั้งเกมมึงทำเต็มที่แล้วมึงจะไปร้องแล้วทำไมนะครับจงลืมมันไป จงลืมมันไปเลย ไม่ต้องไป เดี๋ยวเรา เต็มที่แล้ว ไอ้แหนม ที่แล้ว เห็นไหม ไม่เป็นไรหรอกพี่บอกไป ว่าเรานะครับเริ่มต้นตรงไหนนะครับเพื่อน เราได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วมันมีจุดที่เราต้องแก้ไขนะครับโดยเฉพาะนะครับเรื่องความแข็งแรงถ้าเราขาด โอเคนะครับเราก็ เลยครับคนน้อยนะครับตรงนั้นที่ดี เพราะฉะนั้นพี่ โค้ชเองว่านะครับก็ เรื่องนะครับฝากเรื่องนะครับการทานอาหารหน่อยนะครับรีบกินอาหารเข้าไป ไม่เป็นไรครับขนมปังไข่เจียวนะครับหรืออะไรแล้วแต่นะครับรีบทานเข้าไปก่อน
จะเป็นเกมเกมหนึ่ง ทีนี้มันแค่น้ำย่อยของ ฟุตบอลเชียร์นะครับเราไม่มีคู่ต่อสู้อีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าคือเราจะรวมกันเป็นหนึ่ง ตราบใดที่เองยังรวมกันไม่ได้ที่ไม่รู้นะยังรวมกันไม่ได้หรือรวมกันได้แล้ว ถ้าเองรวมกันได้เมื่อไหร่พี่เชื่อว่าพลังของพวกเองจะต้องดีขึ้น มันยังมันยังมีของเยอะที่พวกเองยังยังแสดงศักยภาพที่ยังออกมาไม่หมดนะครับมันเป็นเดี๋ยวพี่เขาชนะที่บอกเองออกมาอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเองต้องรวมใจกันเป็นหนึ่ง
หมดต้มหมอลบ หมดแล้ว อย่าลืมนะครับกินขนมปัง นะครับนะขนมปังเวย์โปรตีนกินด้วย ที่ลงกินด้วยเวย์โปรตีน แล้วเอาเลย เอาชงเลยเอาชงเลยแล้ว